วันนี้นะครับจะพามาชมตลาดใหม่อ่างศิลา เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาครับถึงแล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์ที่วันเสาร์เดือนมิถุนายน
หอยแมงภู่นึ่งแล้วก็มีนะคะพี่
ครับหอยแมงภู่นึ่งนะครับ
จ้านึ่งใหม่เลย
พร้อมน้ำจิ้ม50 บาท หอยจ้อปูปลาหมึกย่าง
ดูก่อนได้ค่ะ
ครับหอยดองปูดองครับนี่ราคาครับตอนนี้เป็นเวลา 9:30 น.ของวันที่วันนี้วันที่น่าจะ11มิถุนายนนี่นะครับของทะเลมากมายนี่ยำไข่แมงดาสาหร่ายครับผมนี่หอยแมงภู่ตัวโตๆเลยครับขอบอกเลยว่าที่อ่างศิลาหอยแมงภู่อร่อยมากนี่นะครับตัวใหญ่ๆแดงๆ3 โล 100ครับหอยหวาน140หอยโอ้นี่สวยมากเลยหอยแครง180ตัวเสมอกันเลยครับนี่สดมากมานี่ก็เป็นหอยนางรม
พี่แวะดูก่อนจ้า
ปูม้าแกะ
นี่ 100เดียวพี่
จ้า
ตัวละ100 ค่ะพี่
นี่นะครับเอปูม้า
สวยมากอันนี้ปูไข่ปูม้าผสมกันได้ลูกค้า เนื้อแน่นมากลูกค้านึ่งฟรี
แน่นไหม
ปูตาดนะพี่ไม่ใช่ปูที่นี่ปูไข่
เดี๋ยว ครับ
นี่มีหลายราคาพี่
เดี๋ยวนึกว่าปูแน่นไหม
นี่พี่จับดูเลยลูกค้า
ปูตัวผู้ อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้650ผสมตัว
อ๋อ นี่จัมโบ้เลยนะ
ผสมกันได้พี่จัมโบ้เลย
โอ้ยอันนี้ปู
ไข่แน่นๆเลยนึ่งฟรีนะพี่นึ่งฟรีเลยลูกค้า
ครับ
นี่พี่จัมโบ้
อ๋อจัมโบ้เท่าไหร่
จัมโบ้ก็ราคาเดียวกันนี่นึ่งให้ฟรีใช่
650 เนาะ ตัวผู้อย่างเดียว
จ้ะตัวผู้ตัวเมียผสมกันได้หมดจ้ะนี่ลูกค้าถ่ายเลยจ้ะ
จำเลย โอ้เดี๋ยวไม่เห็นคน
สวยมากลูกค้าปูเราปูตาดเวลานึ่งไปมันได้เนื้อมันหนัก
เดี๋ยวดูอยู่ อ๋อ ปูตาดเหรอ
ถ้าปูที่นี่ใช่ค่ะปูที่นี่นึ่งไป
ทำไมปูที่นี่ไม่ดียังไงครับ
ปูที่นี่นึ่งไปเนื้อมันจะเบา
อ๋อ
นี่พี่จับดูเลยนี่ตัวนี้ลูกค้า
นี่ครับ
จับแบบนี้จับดูได้
ซื้อปูม้านะกดไปแน่นๆอย่างนี้นะ
จ้า
ถึงจะอร่อย
180
นี่หน่อยจัมโบ้เลยเนี่ย
จัมโบ้ตัวใหญ่เลย นึ่งให้ฟรีลูกค้า ปูที่นี่ปูสาลูกค้าเนื้อมันแน่น
ดูนะครับ อันนี้หอยเชลล์
หอยเชลล์อะไรของขายหมดเลย หอยเชลล์ไม่มีเลนไม่มีสายลูกค้าสวยมาก
หอยเชลล์สวยมาก
สวยมากเลย
ดู
นึ่งฟรี
นึ่งฟรี
น่ากินมาก
โลละ250
จ้า เจมาแบบไหนปูเนื้อปูไข่ผสมกันได้เลยจ้า อ๋อจ้า
มาด้วยกัน จ้ะ
ผสมกันได้พี่ซื้อไปไม่ผิดหวัง
อ่ะ ดูไปก่อนนะเดี๋ยวรีวิวไปกัน นี่ก็จะเป็นขนม
เนื้อแน่นเลยลูกค้า
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะเดี๋ยวกลับ
ค่ะ
เอาไม่เอาเดี๋ยวกลับมาอีกที
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก อันนี้ก็เป็นนี่ครับอาหารทะเลสดๆมากมาย ดูนะครับ มาเช้าๆคนก็ยังไม่เยอะมากนี่
ครับผมโล400
ปูม้าเป็นๆนะครับ อ่างศิลาขอบอกเลยว่า
เลือกเอา
แจ๋วแหวว
ตัวหนึ่ง
นี่แต่ขนาดนี้กำลังกินเลยเนี่ย450
ตัวเมียหรือว่ายังไง ตัวเมีย หรือเอาแบบไหน
หอยหวานนะครับกั้ง
แบบนี้ไหม
กุ้ง
ครับ
ใหญ่ๆเลยฮะ300
ร้านนี้ขายถูก
ครับร้านนี้ขายถูก ร้านนี้ขายถูกดีเนี่ย
แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้ยายด้วยนะ
อันนี้นึ่งหรือว่ายังไงครับใส่น้ำแข็งหรือว่ายังไง
พูดร้านนี้ราคาไม่แรง400กว่า ไซส์ใหญ่เหมือนกันนี่ เป็นๆนะครับ อาหารทะเลสดๆเป็นๆขอบอกเลยว่าปูม้าอร่อยมาก ขึ้นชื่อเลยครับปูม้าเป็นๆนี่อันนี้ ไซส์เล็กหน่อยก็280
แล้วหมาท้องนะก็ไม่อยู่
ปูม้าลาย ครับผม450โอเค เดี๋ยวขอชมกันนะครับ
อันนี้จะ550 บาท
นะครับผม มีไซส์ใหญ่หน่อย ไซส์ใหญ่
550
ครับผมเดี๋ยวขอดูกันนะครับ ดูนะครับนี่ปูทะเลนะครับ ตัวใหญ่ๆกล้ามดูนะ550สวยมาก ครับผม ดูนะครับมากันได้
ฟาร์มอันนู้นมันก็ใส่สามได้ไหมเหรอ หน้าสามหลังสามได้ไหมเหรอ
อืม
ไข่มีค่ะพี่ไข่ทางนี้ค่ะ
นะโอ้โหนี่ปูไข่
ไข่แน่นๆเลยค่ะพี่มีไข่เล็กไข่กลางไข่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่อะไข่ใหญ่ค่ะ
นี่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  ไข่เล็กไข่กลางใหญ่ อืม
3-4 ตัวค่ะ
3-4 ตัวโล
ไฮโลไหมคะ
นึ่งแล้วก็มีนะครับ
250 บาทเองค่ะ
นึ่งแล้วก็มีนะ
ไฮโลไหมคะตัวใหญ่100 เดียว2 กล่องให้180เลยค่ะ
หอยนางรมนะครับ แมงกะพรุน ของแห้ง ก็แนะนำนะครับว่า คุณภาพของสดอ่างศิลานี่ ถือว่าใช้ได้เลย ครับ สาหร่าย ปลาหมึก นี่ปลาหมึกสวยๆเลยครับ300นี่นะครับ อันนี้หมึกหอม นี่หมึกหอม ครับเดี๋ยวขอดูกันนะครับขอรีวิวแป๊บ หมึกหอมไข่เค็ม ไม่เค็ม คือมันสดมันจะไม่เค็ม นี่แบบนึ่งแล้วนะครับ3 ถุง 100ดูดิ โอ้สุดยอด สะใจมากกุ้งแม่น้ำจ้ะ กุ้งลายเสือนะครับ ราคาไม่แรง ราคาได้เลยครับ นี่นะครับกุ้งแม่น้ำ260จ้า
ซื้ออะไรอ่ะ
เอาจะเอาอะไรอ่ะ
กุ้งหอย
เอากุ้งอะไร
กุ้งเนี่ยนะ
กุ้งแม่น้ำเหรอ
หรือกุ้งอะไรอร่อย
ตัว เล็ก นี่
เออไม่ต้อง กุ้งขาวกุ้งอะไรอร่อย
เอาอะไรดี
เอาอะไรกัน
อันนี้อร่อยสุด
เออ
อันนี้อร่อยนะแต่ว่ามันมีใหญ่กว่านี้นี่ใหญ่สุดใช่ไหม
ใหญ่สุดแล้วพี่ใหญ่นี่แหละราคานี่เลย
พอได้หน่อย
เป็นหัวไข่นะครับ
ไหนร้านไหนใหญ่มีร้านไหน
กิโลดีครับ
พอได้นะหน่อย มีร้านไหนอ่ะ เดี๋ยวนะขอดูกันนะครับครับครับ เยอะแยะเลยครับ ของแห้งของสดขนมข้าวหลาม เพียบ โอ้ เยอะมาก ปูเยอะจริงๆของดีๆทั้งนั้นนะครับ นี่หอยแมงภู่บอกเลยว่าใหญ่ๆเลยอ่ะ จ้าเดี๋ยวนะนี่ปลากระพง ปลากระพงนะครับ นี่แล่ให้เสร็จ ไม่แล่ก็มี ดูนะครับ ตัวละ200ก็ประมาณตัวละโลเนี่ย โอเคมากเลย ไข่แมงดาพร้อมเครื่อง280จ้าขอบคุณครับกุ้งขาวนี่ ตัวใหญ่ๆโลละ300มาดูนะครับ ปลากระเบน
ปลาเบนมาดูพี่
จ้า นี่ ปลาทู โอ้โหน่ากินมากกระบอกครับ
เห็นไหมเข้ามาถ่ายรูปไว้นะ
ถ่ายเฉยๆเนี่ยหมึกเขาก็ถ่ายพี่ถ่ายหมึกด้วยครับ
ครับผม เดี๋ยวรีวิวให้
เดี๋ยวลืมมาแล้วพี่
ครับผม
พี่มาเอารถให้พิเศษเลยครับ
ครับครับ นี่นะพ่อค้าใจดีด้วยครับ
ครับ
ลดให้ด้วย
ลดให้ด้วยพี่ มา
<laughs> ดูนะครับพ่อค้าร้านนี้ลดให้ใจดีนะครับ
ไม่ใช่ประตูครับประตูไม่ลดนะบาทเดียวก็ไม่ลดนะ
เหรอโอเคขอบคุณมากครับผม นี่นะครับ เท่าที่เห็นนะครับปูม้า เยอะมาก หอยแมงภู่คุณภาพดีมาก จ้านี่หอยตลับก็มี นี่หอยตลับ นี่นะครับหอยแมงภู่นี่เยี่ยมมากถือว่าสดมาก อ่ะมันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน หอยจ้อ ครับ หมึกย่าง จ้าหอยนางรมนะจ๊ะ ครับขอรีวิวหน่อยนะครับ ปลากระพง แล่และไม่แล่พร้อมปลาอินทรีนี่คือปลาอินทรีนะครับ
เอาเมียลาวคนหนึ่งได้ป่าวะ
กั้งร้อยเดียว
เอาคนนี้ได้ปะ
เบลอเลย
ได้ปะ ไม่ได้เอาหัวนี่เอาเมีย
อันนี้เป็นปูตายนะครับ โตเบลเลอร์เลยบอกเลยว่า
น่ารัก
นี่
ไม่มีน้อง
ใหญ่เท่าฝ่ามือใหญ่ฝ่ามืออีกนี่ เอาอะไรมั่งเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวดูให้ กุ้งอะไรอีก
หอย
หอยอะไรหอยแครงหอยแครงร้านนู้นสวย
แครงหอยแมงภู่ซื้อแล้วร้านนั้นที่มันนึ่ง
เออ
แล้วก็
หอยคู่ถูกเลยนะ นึ่งแล้ว4 ถุง 100เอง
3 ถุง 100
เออ3 ถุง 100โคตรถูกแล้วหอยอร่อย แล้วอะไรอีก
ปลาหมึก
ปลาหมึกร้านนู้น ร้านต้นๆสวย อะไรปูไหม
ปูเดี๋ยวตามมาก่อน
อันนี้จะเดินผ่านเร็วนะครับเพราะมีเหมือนกัน นะครับ ปูไหมปูอ่ะ เอาปูไหมปูอ่ะ เอาปูไหม ปูเอาร้านนู้น400กว่าร้านนั้นถูกหน่อย ปูน่าซื้อ
2 โล เอาปู
อ่ะ กุ้งแม่น้ำ
2 โลไป500พี่ จัมโบ้2 โล 600พอ ใหญ่ เยี่ยมนะครับ
น้อยหน่อย
2 โล 600
อันนี้อันไหนใหญ่สุดเอ่ย ใหญ่เนี่ยหน่อยใหญ่หน่อย
แวะก่อนได้นะ
ใหญ่หน่อยราคาโอเคด้วย
ทานนะจ๊ะโอนได้
2 โล 600
เอาเนี่ยอร่อย
อืม
2 โล 600เอาเท่าไหร่2 โลกินหมดเอา2 โลเนี่ย ตอนนี้เราจะมีเมนูกุ้งเผานะครับ นี่ใหญ่สุดแล้ว ในอ่างศิลาในตลาดเนี่ย
อันนี้15 โล
ครับผม2 โล 600แนะนำกุ้งแม่น้ำก็เอาตัวใหญ่ ตัวเล็กมัน ไม่ค่อยมีเนื้อ
เยอะ
เยอะอุ้ยอร่อยกุ้งนี้
หาแก่มีแบนก้อนได้นะจ๊ะ108 2 กล่อง300มี2 แกะ2
ไม่ยาก
100แบนก้อนได้นะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวปลาหมึกร้านนี้สวย แล้วก็ปู400กว่าตัวใหญ่ โอเคเราได้กุ้ง2 โลนะครับ2 โล 600เดี๋ยวเราไปย่างกัน
2 โล 500
ที่ เกาะล้าน
500ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
500อ่ะ
ปลาหมึกกับปู ต่อไปเรามาดูหอยเชลล์นะครับ
แล้วน้ำจิ้ม
หอยเชลล์1 โลเดี๋ยวไปซื้อครก
ร้านข้างหน้าไม่เห็นมีร้าน
เดี๋ยวเราไปซื้อครกอย่างที่บอกแล้วก็ซื้อไปตำเองเลย
ตำเองเหรอ
อร่อยกว่า ไม่ อันนี้เราเอาหอยเชลล์1 โลนะครับเราจะไปย่างทาเนยไหม
ทานเนย
ก็ไปซื้อเนย
ซื้อเนย
นะครับ โอเคเราได้หอยเชลล์
เยอะนะเนี่ย
ก็ใหญ่เลยนะ ใหญ่ใช้ได้โอเค เดี๋ยวเราไปดูปลาหมึก กับปู เดี๋ยวเราจะมาเลือกปู
พี่ไม้ก็รัดใส่ถุงวางไว้ได้นะ
ต้องเอาแน่นๆ
ใช่ใส่ถุงรัดไว้เผื่อฉุกเฉิน ครับครับ โอเค
นี่นะครับโลละ450 2 โลเท่าไหร่ครับ
2 โลเลย ลดให้พี่เริ่มแค่ 900ครับถูกสุดแล้วครับ
ลดได้ล่ะ เอา 900ก็ไม่ได้ลด
เดี๋ยวถ้าเกินเดี๋ยวผมหักให้เลย
อ๋อ
ให้เลย เกินกิโลอะไร ขายถูกสุดแล้วร้านเงิน520 บาทไป
ก็เลือกตัวหนักๆตัวผู้อร่อย นี่นะครับกดที่ตัว มาฟิตฟิตนี่มา นี่ไม่มีกล้าม เลือกที่มีกล้าม
น็อตเหรอ
สีอะไร
น็อตเดี๋ยวไปสั่งไข่เจียว
หน่อยปูปูหน่อย ปู เออ
ปูให้เขานึ่งไหมหรือว่า ให้นึ่งไปไหม
นึ่งไปเลยเหรอ
จะไปเผาเหรอ
นึ่งไปเลยก็ นึ่งไปเลยก็ดีนะ
เหนื่อย
เพราะว่า มันหลายอย่างนะ
นึ่งไหมครับหรือว่าไงครับ
นึ่งฟรีเปล่านึ่งฟรีเปล่าเนี่ย
นึ่งนานไหมอ่ะ นึ่งฟรีไหม
เอาเดี๋ยวผมนึ่งให้
ต้องอย่างนั้นดิ
นึ่งนานไหม
นึ่ง15 นาที
โอเค
5 นาที
ครับถ้าเป็นพ่วงอันนี้นึ่งแป๊บเดียวแต่ปูมัน15 นาที เนื้อมันบาง
ได้ค่ะที่วางของ
โหหนักตึก
ขอที่วางของ
อันนี้เกินเลยนะ
อ้าวเหรอเนี่ย โอเค2 โลเขานึ่งให้ฟรี แล้วเขาเกินเขาแถมให้นะครับได้ปูละ
2 โล
เดี๋ยวเรา
2 โล 1
โอเคแถมใช่ไหม
แถมเลย
เขาแถมมาบอกแล้วครับ
พี่80 2 105 3ได้200เลยค่ะ สดใหม่นะ80 บาทได้สามกระปุกคุณดูก่อน
เอาเหรอ ไม่เอาแล้วเยอะแล้วพอแล้ว อ๋อจะกินเหรอ
แล้วเราก็แยกไข่ใส่ ไข่ เอากรอบ
เฮ้ยเขานึ่งของเราเขาจะเอาเราของตัวเราออกวะเนี่ย แล้วเขาจะ
ไม่เอาปูเหรอคะ
ปูได้แล้ว
หอยโดนอย่างนี้ดีหอยเชลล์ก็มีนะพี่
ได้แล้วจ้า
หอยเชลล์ก็ได้โลนึงนึ่งฟรี
ขอบคุณครับได้แล้วครับ
มีหลายราคานะพี่ปูราคา45ก็มี450
ครับ จ้ะ ได้แล้วครับผม
เรากุ้งของเรามีหลายราคา
โคตรปลาหมึกเลยครับ นี่ดงปลาหมึกเลย ครับ
ไปไหนคะ300ตัวใหญ่ๆรวมได้สอง
ดูนะครับ ครับผม
ได้สามอย่างเลย
ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะ
มาย่างได้เลยนะคะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ตลาดสดอ่างศิลาใหม่
นางรมไหมคะ
ครับ ก็สดจริงๆนะครับ และราคาก็ไม่แรง บรรยากาศร่มรื่น มีที่จอดรถ มีห้องน้ำนะครับ แวะมาดู แวะมาชมมาซื้อกันได้นะครับ มีทั้งของคาวของหวาน โอเคนะครับ เราก็จัดหอยแครงมาอีก1 โลนะครับ เพราะว่าตัวสวยมากเลย ดูนะ ตัวเท่ากันหมดเลยนะฮะโลละ180ตัวเสมอกัน สะอาด สด เฟี้ยวมาก โอเคครับ อ่ะ อันนี้คือหอยจ้อปูนะครับ ลูกละ20 บาท นี่มีจ้ะนี่ตักให้เสร็จพร้อมน้ำจิ้มอันนี้คือปูลมใช่ไหม
ปูกระตอยค่ะ
ปูกระตอยทอดนะครับ น่ากินมากเลย นี่ปลาไข่เนาะ
ใช่ค่ะ
ปลากระพงดูดีหน่อยน่ากินมากเลยอะดูปลากระพงนี่แบบ
ตัวอะไรอ่ะกระพงเท่าไหร่พี่
220กับ240
ซื้อไปให้เนาะ
แล้วร้อนนะครับ
กว่าจะได้กินนะหน่อยโอ้ถ้ากินเลยนี่อร่อยมาก ดูนะครับกระพงน่ากินมากตัว อันนี้220อันนี้สองประมาณ220นี่นะครับ มีแบบแรกกับแบบทั้งทอดทั้งตัว น่ากินมากนี่ครับห่อหมกปลาอินทรีนะครับ20 บาทเอง